แข็งแรง ทนการเสียดสี รับแรงกระแทกได้สูง ใช้ได้หลากหลาย ต้องนี่เลย ชุดบล็อก Euro King Tool ยี่สิบสี่ ชิ้น หายห่วงเรื่องความแข็งแรงได้เลย เพราะเราได้ผ่านกรรมวิธี Heat Treatment ที่สร้างมาด้วยความร้อนและเย็นเป็นพิเศษ จึงทำให้เหล็กเหนียวและแข็งเป็นพิเศษ ของแท้ต้องมีการยิงเลเซอร์แบรนด์ลงสินค้าลงทุกชิ้น ดีไซน์กล่องต้องเป็นดีไซน์ใหม่อย่างนี้เท่านั้น ช่องเก็บอุปกรณ์ต้องมีขนาดเท่ากับสินค้า แบบพอดีเป๊ะเป๊ะโดยทำให้วัสดุของเราแข็งแรงสามารถใช้งานได้ทุกรูปแบบ เพียงแค่คุณใส่ หมุน ไข ดึง ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่คุณต้องการ และไม่ต้องกังวลใจได้เลย เพราะสินค้าเราทนทานมากเป็นพิเศษ และได้รับการการันตีจากประเทศเยอรมัน สินค้าของแท้ทุกชิ้นจะถูกประทับตาด้วยเครื่องหมายการค้า Euro King Tool เท่านั้น ระวังสินค้าลอกเลียนแบบ สินค้าของปลอมที่ไม่ได้มาตรฐาน แตกหัก งอได้ และเป็นสนิม ย้ำอีกครั้ง ของแท้ต้องแบบนี้เท่านั้น สนใจ inbox ได้เลย